ไม่รู้ว่าเจ้าของให้กินอะไรนะคะฉลาดฉลาดดูดิ
เราขายแบบของพ่อพันธุ์แม่โปรแกรมการให้อาหารการให้ยาอย่างฟ้าทะลายโจรอย่างเงี้ยก็คือช่วยในเรื่องของ หลอดลมนี่
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเอนะคะจะพามาดูเกี่ยวกับทางด้านการเลี้ยงไก่บ้านนะคะ วันนี้น้องแจนนะคะ จะมาสาธิตวิธีการเลี้ยงไก่บ้าน พามาดูวิธีการเลี้ยงไก่บ้านแบบวิถีธรรมชาตินะคะ ซึ่งวันนี้ก็คือเราก็อยู่ที่เดิมค่ะไร่โคศรี ฟาร์มนะคะ ซึ่งเป็นไร่ที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆเลย แล้วเราเดี๋ยวคราวนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าน้องแจนมีวิธีการเลี้ยงไก่บ้านแบบวิถีธรรมชาติยังไงนะคะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องแจนวันนี้นะคะอยากจะให้น้องแจนนะคะ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงไก่บ้านนะคะ
ครับ
ว่าทำไม วิถีไก่บ้านนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นวิถีที่มาแรงเพราะว่าไก่บ้านเอ๊ะทำไมไก่บ้านเป็นไก่ที่ เท่าที่ศึกษานะคะว่าเป็นไก่บ้านที่หน้าอกจะไม่ใหญ่น่องจะไม่ใหญ่แต่ทำไมถึงเป็นที่นิยมในการเลี้ยงคะเนื้อเขาอร่อยหรือว่าไงคะ
ก็ต้องบอกก่อนว่าไก่บ้านเนี่ยมันมีความแตกต่างจากไก่เนื้อไก่ไข่
ไก่เนื้อ
<coughs> ไก่เนื้อเนี่ยครับเลี้ยง40 ถึง 45วันนี้น้ำหนักก็ไป2 กิโลกว่าแล้วพี่
2 กิโลกว่าไก่บ้านนี่จะอยู่ประมาณเท่าไหร่1.5
เพราะว่ามัน
โลป่ะไม่เกินเลยใช่ไหม
ประมาณนั้นพี่ไม่เกินนั้นครับ คือที่ ไอไก่ที่เรากินอยู่ในประเทศไทยเนี่ยพี่ส่วนใหญ่80%จะเป็น ไก่ที่เขาเลี้ยงมาแบบในฟาร์มใหญ่ๆใช่พี่เป็นฟาร์มใหญ่ๆ
ไก่เนื้อ เลี้ยงในเชิงพาณิชย์อุตสาหกรรม
ใช่ครับ ก็มันก็จะ เลี้ยงง่ายโตไวเพราะว่า ไก่พวกนี้มันจะเนื้อมันจะฟูใช่ไหมพี่เนื้อแบบน่อง น่องมั่งปีกมั่งอกมั่งที่เขาขายตามโลนัสโลตัสอะพี่
ค่ะ
เป็นไก่เนื้อแต่ไก่บ้านเนี่ยความต่างของมัน
จุดเด่นคือ
คือเนื้อเขาจะแน่นเนื้อเขาจะแน่นแล้วก็เนื้อหวานนะพี่
เนื้อแน่น
เวลา เวลาเราทำต้มยำไก่บ้านเนี่ย มันจะแบบเนื้อมันจะแบบกรุบๆหน่อยพี่มันแบบ
เนื้อจะกรอบแน่นกว่า
แน่น ใช่อะแต่ถ้าเป็นไก่ที่เลี้ยงแบบไก่ที่เป็นฟาร์มใหญ่ๆเนื้อมันจะ
หน้าอกใหญ่ๆเนื้อแน่นๆเนื้อมันฟูแต่ไม่แน่น
ใช่พี่เนื้อมันจะฟูๆอ่ะมันไม่ใช่พี่ไม่ใช่ครับ
เนื้อมันจะฟูแต่ไม่แน่นอ๋อมิน่าทำไมตอนแรกเออเอก็แบบสงสัยอยู่ทำไมร้านอาหารร้านส้มตำใหญ่ๆที่มีชื่อเสียงมีแบรนด์เนมเนี่ยเอ๊ะทำไมเขาต้องชูโรงเพราะเป็นไก่บ้านตอนแรกก็งงเหมือนกันเพิ่งรู้ว่าไก่บ้านมันมีความอร่อยเนื้อหวานนี่เองไม่น่าถึงมีในเรื่องของการแบบชูโรงเรื่องไก่บ้านในเชิงร้านอาหารใหญ่ๆนะคะ
ใช่พี่ ครับ
น้องแจคะช่วย บอกถึงการเริ่มต้นวิธีการเลี้ยงไก่บ้านนะคะว่าถ้าเกิดว่าถ้าคนสนใจที่อยากจะเลี้ยงไก่บ้านด้วยความที่ว่ามีจุดเด่นในเรื่องของความอร่อยของเนื้ออย่างเงี้ยค่ะเราจะเริ่มต้นยังไงคะกับการที่แบบคนที่ไม่เคยมีความรู้มาก่อนเลยอย่างเงี้ยอย่างเองเงี้ยคืออยากจะเริ่มต้นการเลี้ยงต้องทำยังไงบ้างอะคะ
ครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับเราจะเลี้ยงไก่บ้านก็ไม่มีอะไรมากเราก็ดู
ค่ะ
location เราก่อนครับว่าเราเพราะว่าคือต้องมีพื้นที่ให้เขานิดนึงครับคืออันเนี้ยอย่างของผมเนี่ยเลี้ยงแบบว่า กึ่งขังกึ่งปล่อยเพราะว่าการที่เขาปล่อยเขาเดินไปจิกผักนู่นนี่นั่นมันก็เขาก็จะอารมณ์ดีใช่ไหมพี่
อ๋อ
ก็ทำให้เขาแบบว่าไม่เครียดกินกินอาหารได้เยอะโตไว
อ๋อ
แล้วก็ อ่า อ่า บางคืออัตราส่วนเนี่ยอย่างของผมเลี้ยงเนี่ยคือเป็นคู่ต่อคู่เลยพี่ตัวผู้ตัวเมียหนึ่งคู่คือผมมีทั้งหมดสองคู่ ก็ตอนเนี้ยได้ อ่า คือแต่ก่อนเนี่ยมีตัวผู้ทั้งหมดสามตัวแต่ตอนนี้มีคนมาซื้อไปตัวหนึ่งซื้อไปเฉพาะตัวผู้นะครับ
อืม ถ้าซื้อไปนี่เรียกว่าซื้อไปเป็นพ่อพันธุ์ได้ยังคะถ้าไก่ไซส์นี้
ใช่ครับเขาซื้อไปเป็นพ่อพันธุ์
คือ พูดง่ายๆว่าในเราเนี้ยคือมีแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะที่สามารถนำไปเพิ่มผลผลิตต่อได้เลยทันทีอะค่ะ
ใช่ครับ ก็
ไม่น่าไก่ตัวใหญ่สมบูรณ์มาก
คือไก่บ้านเนี่ยตอนนี้มันจะว่าไปมันก็หากินยากอยู่นะพี่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เขาจะใช้เมนูร้านอาหารต่างๆครับ
อืม อืม ไม่ใช่แค่หากินยากนะน้องแจนมันแพงด้วยอะ
ใช่ใช่พี่
ที่สำคัญมันแพงด้วยแพงกว่าไก่ที่ไก่เนื้อที่เรากินน่องโตๆอีก
ใช่ครับแพงแพงกว่าไก่เนื้อ
อืม
แล้วก็มันบางทีมันเขาก็อย่างเช่นไก่ปลดไก่ไข่ปลดระวางอ่ะพี่ไก่ไข่ที่เขาแบบเริ่มจะไม่ออกไข่แล้วอ่ะ
อืม อืม อืม
เขาก็จะเอามาขายเป็นไก่เนื้อใช่ไหมพี่อันนั้นน่ะเนื้อมันก็จะเหนียวคล้ายๆไก่บ้าน
อืม อืม
แต่ว่า มันจะค่อนข้างผมว่ามันค่อนข้างที่จะเหนียวกว่าด้วยซ้ำพี่
อืมค่อนข้างที่จะเหนียวกว่า
ก็คือ บางทีเราไปตลาดเราก็ไม่รู้ใช่ไหมพี่
อืม
เราก็นึกว่ามันเป็นไก่บ้านอันนี้บอกไว้ให้รู้เฉยว่าเป็นความรู้พี่ว่า ไอ้ไก่ไข่ที่มันปลดระวางอ่ะพี่ที่เขาเอามาขายเป็นไก่เนื้อมันก็จะมีเนื้อ
อ่าฮะ
รสชาติของเนื้อมันก็จะคล้ายไก่บ้านนะครับ แต่มันก็ยังไม่ใช่ไก่บ้านมันจะมีเป็นเอกลักษณ์ของมันพี่
แล้วถ้าไก่ที่วางตามแผงอย่างเงี้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไหนไก่เนื้อไหนไก่บ้าน ถ้าเราต้องการจะซื้อไก่บ้านไปทำเพราะว่าด้วยความรสชาติอ๋อดูจากไซส์
ก็ ดูจากไซส์เอาพี่ ผม ส่วนใหญ่ไก่เนื้อเขาจะมาแบบ
ตัวเบ้งๆ
เป็นตัวเบ้งๆอ่ะพี่
เพราะเกิดจากการกินอาหารอาหารสำเร็จรูป
ใช่แบบ ขุนมาอย่างดีอะพี่ทั้งหมด
ขุนมาอย่างดีอ๋อ
ก็คือเขาเป็นแบบว่าเป็นรูปแบบที่แบบว่าเขาวางแผนไว้หมดแล้วไงพี่
อ๋อ
ใช่ไหมเป็นอุตสาหกรรมแล้วอ่ะ
อ๋อ
เขาก็จะทั้งน้ำทั้งอาหารเขาจะหมดแต่ไก่บ้านเนี่ยอย่างของผมเนี่ย
อืม
ทุกอย่างที่ให้เขากินคือค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติหมดเลยพี่
แล้วการเลี้ยงแบบธรรมชาติอย่างเงี้ยน้องแจนแล้วอย่างเงี้ยเราต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่กับการที่เราจะเลี้ยงในเรื่องของเชิงการค้าขายอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างไก่เนื้อเงี้ยมันสามารถระบุเวลาได้ว่า
ครับ
40 วัน45 วันสามารถขายได้เลยแล้วอย่างเงี้ยไก่บ้านนี่ต้องเลี้ยงประมาณเท่าไหร่
ใช่ ครับ ก็เหมือนกันพี่ก็
ในเมื่อมันโตตามวิถีธรรมชาติมันไม่ได้ถูกขุน
อ่าอะไร ก็คือระยะ เวลาของเขาก็40 ถึง 45วันเนี่ย
40 ถึง15
น้ำหนัก
วันเหมือนกัน
ใช่น้ำหนักเขาก็จะอยู่ที่ประมาณโล โลนิดๆโลประมาณโล20ถึงโลครึ่งประมาณเนี้ยพี่
โลนิดๆอ่า อืม
อันนี้คือไซส์มาตรฐานของไก่บ้านครับ
ไก่บ้านไก่บ้านอืม
อยู่แล้ว ก็คือเลี้ยงระยะเวลาเท่ากันนะพี่ ก็ไก่บ้านจะอยู่ที่โลครึ่งไม่เกินนี้แต่ว่าไก่เนื้อเนี่ยไปนู่นแล้วพี่2
อ๋อ
โลครึ่งห้า3 โล
เหมือนน้ำหนักจะต่างกันอยู่ที่ประมาณโลหนึ่งใช่ไหมคะแรงมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณโลหนึ่งอืมแล้วลักษณะการเลี้ยงของการวิถีการเลี้ยงแบบไก่บ้านแบบวิถีธรรมชาตินี่ทำยังไงบ้างอะคะ
ใช่ครับ ใช่พี่ ก็ไม่มีอะไรยากเลยพี่อย่างเล้าของผมเนี่ยผมก็จะสร้างติดบ่อบ่อน้ำที่เลี้ยงปลาไว้ใช่ไหมพี่
อืม อืม
เพราะเวลา พวกขี้ไก่เขาเนี่ยอุจจาระเขาออกมาครับมันก็จะลงน้ำเราก็กวาดลงน้ำเป็นอาหารปลาได้ด้วย
ขี้ไก่ ไหลลงน้ำ โอ้เป็นคือเป็นการวิธีคือการเลี้ยงแบบองค์รวมจริงๆนะคะว่า
ใช่ใช่ครับพี่
ทุกอย่างเนี่ยสามารถเป็นประโยชน์ได้หมดไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่ ขี้ปลา
ใช่ครับ
คือสามารถที่จะเป็นอาหารของปลากินพืชได้หมดเลยอะค่ะ
ใช่แล้วก็พวกอย่างเราก็ได้มูลไก่ไปไว้ใส่พวกพืชผักของเราด้วยไงพี่
อ๋อ มูลไก่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อตอนแรกเข้าใจว่ามีแต่มูลสัตว์โตๆเท่านั้นที่จะเป็นพืชได้อ๋อแม้กระทั่งมูลไก่นี่ก็เอาไปทำได้อันนี้เราใช้มูลสดๆมันได้เลยหรือว่าต้องเอาไปผสมกับอย่างอื่น
ก็เป็นปุ๋ยไป ใช่พี่ ก็ใช้เอาไปตากแห้งเอาไว้สักหน่อยพี่เอาไปตาก
เอาไปตากแห้งเอาไปตากแห้งไว้นิดนึง
ครับแล้วค่อยเอาไป โรยตามโคนต้นไม้ผักของเราเงี้ยครับ
อ๋อมูลไก่เนี่ยก็คือมีประโยชน์ในเรื่องของการช่วยให้เจริญเติบโต
ของพืชใช่ครับที่เราใช่ครับ
ของพืชใช่ไหมคะอ๋อ
ส่วน เราก็เลี้ยงแบบธรรมชาติก็คือมันก็อย่างตอนนี้ก็ได้ลูกแล้วคอกหนึ่งครับ
อืม
ตอนนี้ก็เวลาที่เขาฟักไข่ก็ให้เขาฟักแบบวิถีธรรมชาติเลยพี่ให้แม่เขาไปกกเองเลยครับ
อืม อืมแล้วอย่างนี้ตอนนี้ไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตอนนี้คือมีอายุเท่าไหร่แล้วคะกี่เดือนแล้วเอ่ย
อันนี้อันนี้อยู่ ประมาณ
กี่เดือนแล้ว ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
เกือบปีแล้วพี่ประมาณปีถ้า
อ๋อไม่น่าทำไมตัวใหญ่มากเลย
มันมีตัวพ่อเนี่ยคือปีกว่าๆ
นี่คือตัวพ่อ
ใช่พี่มันจะมีจ่าฝูงอยู่
อ๋ออ๋อ
ใช่ครับเนี่ยตัวเนี้ยจ่าฝูงเขาจะคุมฝูงอยู่ว่าปีขวบกว่าแล้วพี่
อืม แต่ดูแล้วไก่บ้านนี่จะดูไม่ค่อยซุกซนเท่าไก่เนื้อเนาะ
ใช่พี่
ใช่ไหมคะดูลักษณะแล้วคือจะดูเรียบร้อยกว่า
ก็อาหารการกินก็ไม่ยากเลยพี่ก็มีข้าวเปลือกหรือว่าพวก
อืม
หยวกกล้วยสับผสมรำเงี้ยพี่ก็ให้เขากิน
อืม
ผลไม้เขากินได้หมดเลยพี่
อืมแล้วถ้าเวลาฝนตกไก่ก็จะเข้าไปหลบตรงนั้นเองใช่ไหม
ใช่ครับเขาเข้าไปข้างในเอง
อ๋อแล้ววิธีการดูว่า คือการเกิดโรคความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับไก่นี่เราสังเกตจากเขาตรงไหนอะคะ
ครับ ก็ดูเนี่ยครับว่าอย่างมันเนี่ยเราก็สังเกตเวลาเรามาให้อาหารเขา <coughs> เขามีอาการซึมไหมมีการแบบอย่างซึมแบบว่าแยกไปอยู่ตัวเดียวไปแบบยืนหงอยๆอย่างเงี้ยพี่
อืมให้อาหาร อืมซึมหรือเปล่า อ๋อปกติคือสัตว์ไก่นี่คือเป็นสัตว์สังคม
นั่นก็ ใช่เขาก็จะมีเขาก็จะ
ค่ะถ้าน้องแจนว่าไปยืนนี่ก็คือแต่ว่ามันไม่ใช่ละ
ใช่ครับจะผิดปกติแหละ
อ๋อ
ไม่กินอาหารไม่กินน้ำเลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ แล้วส่วนใหญ่โรคอะไรที่น้องแจนเจอว่าเอ้ยมันเป็นโรคที่เกิดกับสัตว์ปีก
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นถ้าที่ผมเจอนะที่ผมเจอส่วนใหญ่จะเป็นโรคเกี่ยวกับเขา
อืมก็
ลำไส้อาหารเขา แต่ว่าระบบขับถ่ายเขาระบบย่อยเขาไม่ค่อยดีครับเพราะว่า
อืม อืม
อันนั้นคือให้กินแต่อาหารที่แบบ ไม่หลากหลายอะพี่ ไม่ให้ พวกเศษผักเศษหญ้าให้เขากินบ้างเงี้ย
อืม
ท้องเขาก็จะผูกก็เป็นจะเป็นเกี่ยวกับโรคลำไส้
คืออาหารที่ให้ต้องมีความหลากหลายด้วยแล้วอะมีการให้อาหารอะไรที่เป็นพิเศษไหมคะ
ใช่ ก็
อย่าง
ผม
เห็นบางที่เขามีการให้ใบกระท่อมด้วยเขาเอาใบกระท่อมไปทำอะไรอะคะ
อันนี้ฟ้าทะลายโจรครับพี่เอ
เออ นึกว่าใบกระท่อมขอโทษนะคะเป็นฟ้าทะลายโจร <laughs> ใบมันคล้ายกันมาก
อย่างเนี่ยอย่างฟ้าทะลายโจรอย่างเงี้ยก็คือช่วยในเรื่องของ
ฟ้าทะลายโจร
หลอดลมนี่
หลอดลม
อ๋อหลอดลมในการหายใจของเขา
อ๋อ
ถ้าจะแบ่งอย่างถ้าเป็น คนเนี่ยก็ใช้ในเรื่องของระบบ
อืม
หายใจระบบ ทางเดินหายใจระบบ
ฟ้าทะลายโจร
ใช่ระบบปอดอะไรเงี้ย
แล้ววิธีการเอามาผสมให้เขากินเองหรือว่าเด็ดใบสดให้เขากินได้เลยอะ
ก็คือเด็ดเนี่ยเด็ดใบสดๆให้เขาแล้วเขาจิกกินได้เองได้เลยพี่
อ๋อคือเขาก็จิกกินด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ คือเหมือนเป็นสมุนไพรให้เขาไปในตัว
ใช่
อ๋อ
ก็มีผักบุ้งบ้างอะไรเงี้ยเราเนี่ยเด็ดตามสวนเราก็มาโยนให้เขา
อ๋อ
ข้าวเปลือกผลไม้ต่างๆเงี้ยครับเขากินง่ายดูแลง่ายพี่
อ๋อ อ๋อแล้วอย่างแบบผักตามธรรมชาติอย่างเงี้ยน้องแจนแล้วเวลาเอามาให้สัตว์ต่างๆเนี่ยทานเนี่ยอย่างเช่นสัตว์บกอย่างเงี้ยเราจำเป็นที่จะต้องล้างก่อนไหมเพราะว่าอย่างแบบเออเห็นบางที่อะคือเขาจะมีการล้างแต่อันนั้นอะคือผักเขาอะมีแนวโน้มว่าจะมีสารเคมี
อ๋อ ใช่พี่ก็มันก็สืบเนื่องจากตั้งแต่กระบวนการแรกที่เราสิ่งที่เราปลูกในสวนเราพี่ถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ใส่สารพิษและไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
มันสามารถแทบที่จะเด็ดมาให้เขากินได้เลยครับพี่สดๆได้เลย
ก็ อ๋อ โอเคเพราะว่าเห็นบางที่คือเขาไม่ได้เขาอาจจะแบบไม่ได้ปลูกอย่างเงี้ยแต่คือเขาเลี้ยงอย่างเงี้ยคือเขาก็เห็นมีกรรมวิธีในการล้างก่อนถ้าอย่างนี้คือเท่ากับว่าสามารถที่จะเด็ดมาเราให้กินได้เลยตามธรรมชาติเพราะว่าเราเลี้ยงแบบวิถีธรรมชาติจริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องเอาฟ้าทะลายโจรหรือเอาผักบุ้งเนี้ยคือไปล้างน้ำก่อนได้เลยคืออยู่กันแบบเป็นองค์รวมแบบวงจรธรรมชาติจริงๆ
อ่า ใช่ครับพี่ ครับ ใช่ครับพี่
อ๋อแล้วอย่างนี้ไก่บ้านเนี้ย มีอัตราในการให้ไข่เนี่ย
ครับ
ปริมาณเท่าไหร่คะต่อจำนวนกี่วันอะไรยังไงเงี้ย
ก็ ก็เนี่ยครับผมก็ปล่อยเขาอยู่คู่กันเงี้ยถ้าเกิดเขาท้องหรือว่า
อืม
ผสมพันธุ์แล้วก็ได้ไข่ ก็คือเราผมก็จะคอยสังเกตตามตะกร้าที่ผมปลูกไว้
อืม
ในเล้าเขา ถ้ามีไข่มาก็คือโดยเฉลี่ยแล้วก็ไข่จะอยู่ที่ อย่างของผมอยู่ที่ประมาณ7 ถึง 8 ฟองนะครับก็แล้วแต่อายุของแล้วก็ความแข็งแรงของไก่ของเราด้วย
อื
ถ้าแข็งแรงก็จะได้ไข่เยอะ
อืมไก่บ้านเนี่ยคือมูลค่าทางการตลาดที่เขาทำให้นี่คือส่วนใหญ่คือเขาขายเป็นตัวหรือขายเป็นโลอะหรือว่าเขาชั่งโลเอาอยู่ที่ธรรมชาติ
ก็ชั่งโลเหมือนกันครับพี่
อ๋อชั่งโล
ครับ
คือประมาณอยู่ที่เท่าไหร่คะโลหนึ่งตัวกี่
ก็ โลตกอยู่ที่ประมาณ200กว่าบาทอยู่เหมือนกันนะพี่
โอ้ราคาแรงเหมือนกันเนาะราคาสูงเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะ สูงกว่าไก่เนื้อธรรมดามากๆเลยครับ
ไก่เนื้อเยอะเลยอ่ะ สูงกว่าเยอะเลยไม่น่าทำไมเวลาไปกินอาหารแบบร้านส้มตำแบบบางร้านนะที่ร้านแบบแบนๆอ่ะ
ครับ
ไก่บ้านแค่จานเดียวนิดเดียวยังงงสงสัยเลยว่ามีแค่ไม่กี่ชิ้นทำไมถึงปาไปถึงจานหนึ่ง150กว่าบาทคือก็
ใช่ครับ
งงอ๋อน่า
ก็อย่างที่บอกพี่มันค่อนข้างหายากคนก็
อืม
คนเลี้ยงน้อยอะพี่ส่วนใหญ่ไก่ที่กินอยู่ในบ้านเรามัน80%เป็นไก่ฟาร์มที่แบบ
เป็นไก่เนื้อ
ไก่เนื้อเลี้ยงแบบว่าเป็นเชิงพาณิชย์อะครับพี่
อ๋ออืมอืม อ๋อ สาเหตุที่คนที่เลี้ยงน้อยเป็นเพราะว่าคือ ระยะเวลาในการให้ผลผลิตมันช้าหรือเปล่า
ก็ด้วยครับ
แล้วถ้าเกิดถ้าเราเลี้ยงไก่บ้านในเชิงพาณิชย์อย่างเช่นการให้อาหารสำเร็จรูปมันจะ มันก็ไม่ใช่ไก่บ้านแล้วใช่ป่ะถ้าเขาเราเลี้ยง
ก็คือมันก็มีนะครับพี่บางฟาร์มเขาก็เลี้ยงไก่บ้านแต่เลี้ยงในระบบแบบเหมือนไก่
ไก่เนื้อ
เนื้อฮะใช่ครับใช้ระบบการเลี้ยงเหมือนกัน ก็คือเขาก็คือมันมาตรฐานของมันเขาก็จะเลี้ยงคือการให้อาหารโปรแกรมการให้อาหารการให้ยาอะไรต่างๆ
อืม อืม
ก็คือทำเหมือนไก่เนื้อหมดเลยแต่ก็น้ำหนักมันก็จะน้อยกว่าอยู่ดีพี่
ไก่เนื้อแล้วรสชาติอะ แล้วอ๋อก็คือโดยพันธุ์ของมันน้ำหนักมันได้แค่นี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเป็นที่โดยพันธุ์แล้วรสชาติของเนื้อมันจะเปลี่ยนไปไหมจากการที่ปกติไก่บ้านมันต้องเลี้ยงแบบวิถีธรรมชาติแต่กลับมากินอาหารสำเร็จรูปอย่างเงี้ยรสชาติมันจะเปลี่ยนไป
ครับ ไม่เปลี่ยนนะพี่ก็
อ๋อไม่เปลี่ยน
ยังเป็นคงความเป็นไก่เนื้ออยู่ครับ
ความเป็นไก่เนื้ออยู่แต่คือเพียงว่ามันเร่งโตทำให้
ใช่ครับ ใช่
มันได้ผลผลิตที่เร็วกว่า
ครับ
อ๋
ก็คือเลี้ยงแบบเชิงพาณิชย์อะพี่แต่เป็นไก่บ้านแค่นั้นเอง
อ อ๋อแต่แค่เป็นพันธุ์ไก่บ้าน
ครับ
อ๋อแต่ถ้าเกิดถ้าเลี้ยงอย่างนั้นมันก็จะเป็นไก่บ้านในเชิงพาณิชย์ไม่ใช่แบบเลี้ยงวิถีธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับ ก็คือไก่บ้านเนี่ย คือ มันแพงใช่ไหมพี่
อืม
ต่อโลอย่างเงี้ยแต่ว่าที่คนเขาไม่นิยมเลี้ยงกันเพราะว่า มัน หมายถึงว่าต้นทุนในการ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าลูกเจี๊ยบที่เราจะซื้อมาเลี้ยงเนี่ย
พ่อพันธุ์ ตัวหนึ่งแพงไหมน้องแจ๊ค
มัน ก็แพงกว่าไก่
ประมาณเท่าไหร่สำหรับผู้ที่แบบเริ่มต้นอยากจะไปหาพ่อพันธุ์เขาจะได้รู้ราคาคร่าว
เนื้อพี่ ก็อย่างผมซื้อมาเป็นไก่วัยรุ่นแล้วพี่ก็
ๆไก่วัยรุ่นแล้ว
อยู่ที่คู่ละ500 บาท
คู่ละ500บาทอืม
ใช่ครับ
อืมเราสามารถมีสิทธิ์เลือกเองได้ไหมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าคู่ไหนก็ได้ที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ก็ เราเลือกได้พี่เลือกสายพันธุ์ได้ครับ
เราเลือกได้เนาะเราเลือกสายพันธุ์ได้
มีหลายสายพันธุ์อยู่
อ๋อคู่ละ500 บาทกับการเริ่มต้นนะคะอ๋อกับการเริ่มต้น
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเขาทำเป็นฟาร์มพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บางทีเขาก็จะต้องมีจำเป็นที่จะต้องมีหลายคู่
ใช่พี่เลี้ยงแบบเยอะๆมันก็จะใช้ต้นทุนค่อนข้างสูงอยู่ครับ
หลายคู่ ใช่ พอได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ไข่แล้วนำไปสู่การเกิดลูกเจี๊ยบ
ใช่ครับ ใช่พี่
อ๋อสำหรับคนที่จะเพาะพันธุ์พอได้ลูกเจี๊ยบแล้วเราต้องแยกคอกไหม
ก็แยกหน่อยก็ดีครับ
ต้องแยกระหว่างพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์
ใช่ครับ
ต้อง แยกพ่อพันธุ์กับลูกที่เพิ่งเกิดมาใหม่
หลังจากที่อย่างของผมเนี่ยหลังจากที่เขา
อืม
ฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบที่แบบเดินได้แล้วใช่ไหมพี่
อืม ลูกเจี๊ยบที่เดินได้
ผมก็จะแยกเขาให้เขาอยู่กับแม่เขาก่อนสักพักหนึ่ง
อ๋อเพราะว่าวิธีการเลี้ยงต่างกันหรือว่าเราต้องอนุบาลเขามากกว่าใช่ไหมคะ
ก็ดูแลเขานิดนึงครับเพราะว่าเขายังไม่ได้แข็งแรงแบบว่าขนาดนั้นที่จะปล่อย
ดูแลเขามาก แล้วหลังจากที่โตแล้วเราสามารถนำกลับมาเลี้ยงรวมกับพ่อแม่ได้ไหมหรือว่าเราต้องแยกไปเหมือนแบบปูที่แบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต้องถูกแยกเลยอย่างเงี้ย
ได้ครับ เลี้ยงรวมได้ครับ
เลี้ยงรวมได้
ใช่ครับ
อ๋อ เพราะว่า
เขาก็จะมีตัวจ่าฝูงที่คอยนำฝูงเดินไปทางนู้นทางนี้อย่างเงี้ยพี่
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่า มีไหมที่แบบไก่เนี่ยแบบไม่ไปแบบตามจ่าฝูงเราเนี่ยมันบินตีกันในคอกมีไหม <laughs> วิถีชาวบ้าน
ก็มีบ้างพี่ปกติใช่พี่เป็นปกติของเขาเขาเป็นไก่ไก่ชนใช่ไหมล่ะพี่ไก่บ้านแบบเขาก็จะมีบ้างพี่แบบวันนี้อารมณ์ไม่ดีเงี้ยก็ไล่จิกคนอื่นอะไรเงี้ยพี่
วิถีแบบของไก่ อืม อ๋อ อืมไก่บ้านนี่ก็คือพื้นฐานของไก่ชน
ใช่ครับ
อ๋อ น่ามีลักษณะที่แบบค่อนข้างดูแบบทะมัดทะแมงมากเลยนะคะลักษณะแบบไก่บ้านเนี่ยคือจะเป็น
ครับ
คือเป็นพื้นฐานที่ไก่ของไก่ที่จะถูกนำไปฝึกเป็นไก่ชนอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นลักษณะก็จะมีความทะมัดทะแมงแล้วก็
ครับ
คือเราคือเนาะคอจะชูขึ้นสูง
ใช่ครับเขาจะหุ่นแบบว่า
หุ่นแบบ
ถ้าเป็นผู้ชายก็เท่อะครับ
เหมือนนักมวย นะเท่
กำยำล่ำสัน
เราจะหล่อหล่อเหมือนเจ้าของฟาร์ม <laughs> หล่อเหมือนเจ้าของฟาร์มแล้วดูดิลักษณะนะคะดูได้เลยค่ะคือแบบ
ก็เนี่ยครับ
จะออกแนวแบบ
ถ้า ทำเล้าก็อันนี้ผมทำแบบว่า กึ่งขังกึ่งปล่อย
อืม กึ่งขังกึ่งปล่อย
ใช่ครับก็มีให้ถ้าวันไหนฝนตกหรือว่าอากาศมันไม่เป็นใจก็จะให้เขาอยู่ข้างในครับ
อ่า
ปิดประตูไว้
แล้วช่วงไหนที่เราคิดว่าเราควรที่จะปล่อยแล้วช่วงไหนเขากินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว ก็ผมจะให้ช่วงเย็นๆครับช่วงเย็นๆหน่อย
เย็นๆปล่อยออกมาเดินเล่น
ครับปล่อย
อ๋อมาเดินเล่นอืม
ปล่อยเปิดประตูออกเลยครับให้เขาเดินออกไปเล่นแต่ว่าเราก็ต้องอยู่ดูเขานิดนึง
อืม อยู่ดูเพื่อเดี๋ยวไก่หาย
ใช่พี่ เดี๋ยวเขาเดินไปไกลอะไรเงี้ยเดี๋ยวคงขี้เกียจหาไม่เจอ
<laughs> เดี๋ยวได้ไหม <laughs> เดี๋ยวไก่หายขาดทุนนะคะอ่า
ครับ
ถ้าไก่บ้านนี่จำเป็นจะต้องหยอดวัคซีนไหม
อ๋อก็มีครับหยอดเป็นตามหยอดตั้งแต่ช่วงที่เขาเด็กๆอะครับพี่
อืม
เป็นตามไอตาเขาเรียกว่าอะไร
อืม
ตามอายุเขา ช่วง
อืม
จะส่วนใหญ่จะหยอดช่วงเด็ก พอโตมาก็ไม่ค่อยได้หยอดแล้วครับ
อืม
อืม ถ้าเลี้ยงแบบวิถีชาวบ้านเนี่ย กับเลี้ยงแบบเชิงพาณิชย์อันไหนเกิดโรคได้มากกว่ากันคะ
ครับ ก็ ถามว่า
สภาวะแวดล้อมแบบไหนที่จะสามารถเกิดโรคได้มาก
ก็ ถ้าเกิดเลี้ยงแบบเชิงพาณิชย์มันก็ต้องแออัดใช่ไหมล่ะพี่มันก็ต้องเยอะแบบว่าบางทีถ้าเขาถ้าบริหารการจัดการเรื่องพื้นที่เรื่องการให้อาหารเรื่องโรคมันก็จะมาง่ายกว่าพี่มันก็อาจจะมา
มันแออัดใช่ใช่อยู่บางทีอยู่แบบ อัดมาก อืม อืม อืม
แต่ว่าเขาก็ต้องเตรียมเขาเรียกว่าอะไรยาปฏิชีวนะต่างๆไว้คอยแก้ไขอยู่แล้ว
อัน อืมอืม
อย่างของผมเนี่ยเลี้ยงแบบ ธรรมชาติใช่ไหมพี่ก็คือ
อืม
มันไม่ค่อยมีโรคอะครับอาหารก็กินแบบ
อืมเป็นโรค
ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ
ใช่ เพราะว่าวิธีการเลี้ยงแบบไก่แบบไก่บ้านจะเห็นได้ว่าคือจะมีลักษณะว่าคือไก่ค่อนข้างที่จะมีอิสระในการที่จะเดินไปไหนมาไหนแล้วก็อยู่กันแบบหลวมๆมากๆเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นแบบเขาจะอยู่กันแบบชิลมาก
ใช่ครับพี่
แล้วสภาวะแวดล้อมที่ดีเนี่ยแล้วก็ที่เขารู้สึกว่าเขามีความสุขสบายเนี่ยมีผลต่อการเจริญเติบโตของเขาไหมคะแล้วดูเหมือนคือไก่เขาดูมีความสุขมากเลยกับการที่เขามีอิสระ
มีครับมีครับพี่ ใช่ครับ
อ๋อ
เออเราก็ดูง่ายๆครับพี่เรามาให้อาหารเขาเงี้ยเขากระพือปีกบ้างขันบ้างเงี้ยครับอย่างตัวผู้ขัน
ก็คือปีว่าอ๋อ
อะไรเงี้ยครับแล้วก็มาเดินแบบว่าไม่ใช่ยืนแบบว่าหงอยๆเงี้ย
อืม อืม
ก็แสดงว่าเขาอารมณ์ดีแข็งแรง
แล้ว เรื่องเสียงเพลงเสียงดนตรีเห็นบางฟาร์มเขามีการเปิดเพลงให้กับไก่ฟังเขาบอกว่าจะช่วยในการกระตุ้นให้เกิดฮอร์โมนในการเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นพวก
ก็
growth hormone ของไก่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ช่วยได้นะพี่ผมก็ว่า
แล้วเพลงอะไรคะที่แจนจะรู้สึกว่าอยากจะเปิดให้เขาอะค่ะ
ก็ ก็ อันนี้ก็เพลงทั่วีไปนี่แหละพี่
ม เพลงในดวงใจไหมคะ
ไม่มีครับพี่
สำหรับไร่โขสีนี่
มีเปิดบอดี้สแลมไหม
มีเพลงแบบอะคูสติกไหมคะเขาบอกว่าเพลงถ้ายิ่งแบบเพลงแบบที่แบบเป็นแบบเขาเรียกว่า
ช่วงนี้ถ้าให้เจ้าของฟาร์มเปิดก็จะเพลงเศร้าๆอกหักอกหักหน่อยพี่
ดนตรีบรรเลง เพลงเศร้าๆว่างนะคะคือถ้าใครสนใจก็ติดต่อเจ้าของไร่โฮมสีได้ค่ะมีธุรกิจเป็นของตัวเองอะค่ะมั่นคง
<laughs>
<laughs> ฐานะมั่นคงอะค่ะ ก็รับสมัครสาวๆดามใจ <laughs> ค่ะโอ้นี่เขาบอกว่าคืออันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะว่าคือในต่างประเทศเนี่ยคือมีการทำฟาร์มไก่อย่างเงี้ยเขาจะมีการเปิดเพลงที่เป็นดนตรีบรรเลงอย่างเดียวอ่อนๆเขาเชื่อว่ามันเป็นในเรื่องงานวิจัยว่าจะทำให้
อ่า
growth hormone ของไก่เนี่ยก็คือหลั่งออกมาได้มากขึ้นแล้วก็จะทำให้ไก่เนี่ยคือมีอัตราในการเจริญเติบโตที่เร็วขึ้นแล้วก็เก็บผลผลิตได้เร็วมากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือที่เห็นก็คือจะเป็นเทคนิคของ เขาเรียกว่าเกษตรกรของต่างแดนนะคะอันนี้ก็คือน้องแจนก็มีเปิดเพลงให้ไก่ฟังบ้าง <laughs> แต่อย่าเศร้ามาก <laughs> แต่อย่าเศร้ามากนะคะดูค่ะไก่ตอนนี้ก็คือตอนนี้นะคะบรรยากาศก็ฝนก็เริ่มมีบ้างเล็กน้อยเล็กน้อยนะคะไก่ของไร่ฟาร์มโคสีนะคะมีความค่อนข้างฉลาดค่ะฝนแค่ปล่อยๆแป๊บเดียวนะคะไก่หลบเข้าไปอยู่ข้างในหมดแล้วค่ะ คือไม่รู้ว่าเจ้าของให้กินอะไรนะคะฉลาดดูดิ ดูดิ กินอะไรคะฉลาดมากเลยดูดิคนยังไม่ฉลาดเท่าเลยคนยังยืนตากฝนอยู่เลยแต่ไก่เข้าไปหลบแล้วอะค่ะ <laughs> ดูดิโอ้ดูดิ ไก่ค่อนข้างตัวใหญ่ค่ะแล้วอย่างนี้ก็คือไก่เนี่ยปกติน้องแจนเนี่ยก็คือ จะเก็บผลผลิตและขายได้ตอนไหนอะส่วนใหญ่ถ้าคนแบบทำอย่างเงี้ย
ก็ ก็ อย่างมันมีช่องทางการที่เราจะขายออกไปก็คือหนึ่งก็คือเราขายเขาออกไปเป็นแบบในรูปแบบของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยใช่ไหมครับ
อืม อืม อืม
แบบว่าได้ระยะเวลาอายุเขาได้แล้วเงี้ยแล้วก็หรือบางคนลูกค้าบางคนเขาอาจจะมาซื้อตั้งแต่ เป็นลูกไก่อะครับพี่แล้วเขาก็จะไปขุนเอง
อ๋อ
ครับหรือบางเจ้าก็อาจจะ คือไก่ ไก่เรา ค่อนข้างแข็งแรงรูปทรงดีเงี้ยเขาก็อาจจะซื้อไปตั้งแต่เป็นไข่เอาไปฟักเองเลยก็มีครับพี่
อ๋อคือไอ้ที่ซื้อไปเป็นไข่นี่คือเขาจะดูที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อน
ใช่ครับดูลักษณะดูการเลี้ยงดู
อ๋อ อืม
เนี่ยครับต่างๆแล้วก็ซื้อไข่ไปต่อยอดอีกทีก็มีครับพี่
อืม
ก็
อืม อันนี้เหมือนเข้าตำราเลยอะ
คือระยะเวลาในการขายมันก็
อืม
ไม่ได้ fix ครับพี่เพราะว่าผมจุดประสงค์ผมเลี้ยงมาก็เพื่อที่จะเอาไว้กินเองอยู่แล้วหรือว่า
อืม
ก็คืออย่างน้อยมันก็ช่วยให้เราแบบว่า มี
อื
มีเขาเรียกอะไรให้ความสุขทางใจเราด้วยอย่างเงี้ยพี่
ม ให้ความสุขทางใจนะคะอือฮึแต่ถ้าเกิดว่าถ้าใครแบบสนใจนะคะเกี่ยวกับทางด้านไก่บ้านนะคะทางในเรื่องของความรู้แล้วก็ในเรื่องของการที่จะเริ่มต้นการทำไก่บ้านเนี่ยคือน้องแจนก็สามารถให้ความรู้นะคะไม่ว่าแต่ปัจจุคือปัจจุบันปกติอะน้องแจนก็คือจะทำ
ใช่ครับ
เกษตรกรในลักษณะคือเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยง แล้วก็ไว้เพื่อขายด้วยเลี้ยงไว้เพื่อยังชีพแล้วก็เลี้ยงไว้เพื่อขายด้วยนะคะเป็นลักษณะเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แต่การทำธุรกิจตรงนี้ก็คือทำให้น้องแจนเนี่ยคือมีรายได้แล้วก็เลี้ยงตัวเองได้ด้วยนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถขอความรู้จากน้องแจนได้แล้วใครอยากที่จะติดต่อซื้อ ซื้อหรือเพื่อที่จะเอาไปทานหรือว่าจะซื้อเพื่อไปขายต่อเนี่ยนะคะสามารถมาดูนะคะวิธีการเลี้ยงได้ที่ ไร่โข่ศรีฟาร์มได้นะคะถ้าไงขอให้น้องแจนช่วยฝากเบอร์โทรศัพท์นะคะที่จะติดต่อน้องแจนได้นะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะในเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นการหาความรู้หรือว่าการ ซื้อขายได้ค่ะน้องแจนช่วยฝากเบอร์โทรศัพท์ด้วยค่ะ
ครับเบอร์โทรของทางฟาร์มนะครับก็คือเบอร์0809074015ครับผม
ค่ะถ้ายังไงนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเอาไว้วันหลังนะคะเราจะพาไปดูในเรื่องของเกษตรกรรมทางด้านการปลูกพืชอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะคะเพราะว่าน้องแจนเนี่ยคือเป็นผู้ชายที่มีความสามารถมากนะคะทุกๆด้านเลยค่ะในเรื่องของเกษตรกรถ้ายังไงนะคะเดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ